รังสิมันต์ โรมคุณเอาส้นตีนขยี้ระบบกระบวนการยุติธรรมโดยไม่ใส่ใจเพียงเพราะคุณต้องการช่วยคนบางคนเคยมีครั้งไหนในประวัติศาสตร์ที่ให้ผู้ต้องหามาอ้างพยานหลักฐานโชว์ในกรรมาธิการออกไปให้สัมภาษณ์เพื่อฟอกขาวให้กับผู้ต้องหาอีกคนอย่างต่างหากและไม่ใช่แค่จับมือกับสุรเชษฐ์หักพานออกมาฟอกตัวล้างแค้นในเรื่องวงการตำรวจเท่านั้นรังสิมันต์ โรมยังใช้เวทีกรรมาธิการความมั่นคงของรัฐที่ตัวเองนั่งเป็นประธานเพื่อรับงานในการจัดการกับฝ่ายตรงข้ามคุณมีอะไรลึกๆกับธรรมนัสพรหมเผ่าหรือเปล่าถึงหาเรื่องเขาตลอดเวลาคุณรับงานใครมาหรือเปล่าคุณรังสิมันต์ โรมก็ไหนบอกคุณยุไงละว่าให้อนุทินปลดธรรมนัสพรหมเผ่าก็ผมยังไม่เห็นอนุทินปลดสักทีทำไมคุณไม่ปลดอนุทินล่ะพวกคุณทั้งยายไอซ์แล้วก็วิโรจน์ก็เลยพากันถล่มอนุทินว่าเป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ใหญ่ถล่มจนอนุทินพูดเรียบๆว่าเขาอาจจะต้องยุบสภาเมื่อเปิดสภาทำให้คุณตกกระจายผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคคุณต้องออกมาชี้แจงว่าไม่มีอนุทินยังดูดีไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดแล้วไอ้ที่พวกคุณ3ตัวเนี่ยด่าเขาเช้าด่าเขาเย็นที่เขาไม่ยอมปลดธรรมนัสเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนเสียงล่ะเฮ้ยทำไมไอซ์รัชนกรังสิมันต์ โรมวิโรจน์ไม่ด่าอนุทินต่อละตอนนี้คุณกลัวใช่ไหมเขายุบสภาคุณแล้วการแก้รัฐธรรมนูญที่คุณตั้งเป้าไว้ที่เจ้านายคุณเจ้าของพรรคคุณตั้งไว้ก็จะล่มสลายใช่เปล่าทุเรศชิบหายเลย